สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวข่าวดีๆ มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วว่า เครือข่ายกยท ได้ลุกทวงสิทธิ์บัตรสีชมพู ร่วมประกันรายได้ยางพาราอย่างแน่นอนครับ ธีระชัยเกล้ายื่นมติปักธงหนุนบัตรสีชมพูเข้าร่วมวงประกันรายได้ยางพารา ส่งสัญญาณบีบประชุม สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ชี้หากโดนเทจะจ่ายส่วนต่างเฉพาะบัตรสีเขียว ก็จะขอถอนสิทธิ์ไม่เข้าโครงการประกันรายได้ทั้งหมดนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ บัตรสีชมพูเป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่ที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ปัจจุบันรวมทั้งคนกรีดยางด้วยกว่า สี่แสน ราย ที่กำลังรอลุ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะมีโอกาสได้เข้าร่วมประกันรายได้ยางพาราในเฟสสองหรือไม่ ซึ่ง ทางการยางแห่งประเทศไทยจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง ซึ่งมีดอกเตอร์ทองเปรียวกองจันทร์ ปลัดเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานจะเชิญทางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังเข้ามาร่วมหารือในที่ประชุมด้วยนั่นเอง นายธีรชัยแสนแก้วประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับประเทศ การยางแห่งประเทศไทย พร้อมกับตัวแทนเครือข่ายกยททั้งสี่ภาคได้เผยกับนักข่าวว่าถึงสรุป ผลการประชุมเครือข่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเห็นชอบว่าถ้ารัฐบาลยังคิดว่าจะมีการจ่ายเงินให้เฉพาะบัตรสีเขียว คือเกษตรกรที่ปลูกยางพาราในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ พวกเราในฐานะที่เป็นผู้นำมีความเห็นจะไม่รับเงินในการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพารา แต่จะรับก็ต่อเมื่อจ่ายทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ปลูกยางพาราทั้งหมด แต่ถ้ารัฐบาลจะเลือกจ่ายบัตรสีเขียวเพียงอย่างเดียว ผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มีที่ได้ประโยชน์ก็คือจ่ายน้อยกว่าเดิมเท่านั้นเอง ส่วนบัตรสีชมพูที่เคยได้แล้วจะรู้สึกอย่างไรในฐานะที่เป็นประชากรของประเทศนี้ ผมเชื่อว่าหากบัตรออกไปทั้งสองบัตรนี้อย่างน้อยถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและไม่ใช่ไม่เคยจ่าย แต่ถ้ามีความผิดที่จะเกิดขึ้นจากการจ่ายบัตรสีชมพูแล้วนั้น ก็มีความผิดตั้งแต่ที่ประชุมครม.หรือสำนักงบประมาณที่มีการพิจารณาจ่ายเฟสหนึ่งวงเงินงบก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทไปแล้วนั่นก็ต้องให้ทั้งคณะนี้ติดคุกกันก่อนแล้วหากเกรงว่าเฟสสองจะมีปัญหาเฟสหนึ่งก็ต้องติดคุกก่อนอีกเหมือนกัน นายธีรชัยกล่าวว่าผมขอสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องเกษตรกรดังนั้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนวันนี้ผมขอให้จบและก็ขอให้ทั้งสองท่าน จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเร่งประสานนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้นำประเทศช่วยไปบอกสำนักงบประมาณอย่าคิดเล็กคิดน้อยจ่ายเงินฟรีก็เคยจ่ายมาแล้วแต่ของเราเป็นเกษตรกรที่ปลูกสวนยางจริงส่วนต่างที่พอจะได้เรียกว่าชดเชยรายได้ที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ดีทางเครือข่ายก็หวังว่าโครงการนี้จะจบลงด้วยดีทั้งสองบัตรในการชดเชยรายได้ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพูเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรยางพาราระยะที่หนึ่งดังนั้นเกษตรกรชาวสวนยางแนะนำให้ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับตอนข้างล่างใต้คลิปนั่นเองครับเบื้องต้นหากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลขึ้นทะเบียนสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่กยทสำนักงานใหญ่กยทจังหวัดกยทสาขาทั่วประเทศแล้วหากทางกยทให้ธกสโอนได้วันไหนในงวดแรกให้ตรวจสอบการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกยางพาราแบบอัปเดตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ตรงที่เว็บไซต์นี้เหมือนเดิมครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ที่เครือข่ายกยทได้ลุกทวงสิทธิ์ผมก็เอามาเล่ามาบอกให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันแล้วนะครับว่ามีอะไรนั่นเองความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะตามมาให้ พูดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดลิงก์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ